MichaelScofield วิศวกรโครงสร้างจงใจทำให้ตนเองติดคุกเพื่อวางแผนแหกคุกให้พี่ชาย ที่เป็นนักโทษรอวันประหารในความผิดที่เขาไม่ได้ก่อ ไมเคิลพยายามหาของสองอย่าง ซึ่งก็คือยาเพื่อแกล้งเป็นโรคเบาหวานและน็อตขนาดใหญ่ที่ใช้ในแผนแหกคุก ไมเคิลเจอปัญหาในการเกลี้ยกล่อมให้อับรูซีและซูเครร่วมมือกับเขาขณะที่ลินคอล์นคิดจะให้ครอบครัวมาในวันที่เขาถูกประหารด้วย ไมเคิลได้น้ำยากัดกร่อนมาใช้ในแผนแหกคุก และเฮวายเพื่อนร่วมห้องขังคนใหม่ เริ่มหลงใหลในรอยสักของเขา ระหว่างที่เคลเลอร์แมนกับเฮลพยายามย้ายไมเคิลไปเรือนจำอื่น เขากลับพยายามถ่วงเวลาเพื่อทดสอบแผนแหกคุกส่วนแรก แผนถ่วงเวลาด้วยการปิดเรือนจำของไมเคิลทำให้เกิดการจลาจลขนาดใหญ่ ในขณะเดียวกันเคลเลอร์แมนจ้างนักโทษคนหนึ่งสังหารลินคอล์น ไมเคิลช่วยซาร่าระหว่างเกิดการจลาจลในเรือนจำคนร้ายพยายามฆ่าลินคอล์นส่วนเบลลิกขัดคำสั่งของโป๊ปโดยไปคุยกับผู้ว่า ระหว่างที่ไมเคิลพยายามหาวิธีขุดอุโมงค์เข้าไปในตึกที่มีห้องพักผู้คุมเคลเลอร์แมนกับเฮลก็พยายามฆ่าเวโรนิก้ากับเอลเจ ทีแบ็กเสียท่าไปหนึ่งคนแต่ก็เล็งอีกคนไว้ขณะเดียวกันแผนแหกคุกเริ่มตกอยู่ในอันตรายเมื่ออับรุซีเสียอำนาจในเรือนจำ อับรุซีหวังจะเรียกคืนอำนาจคุมทีม และเพิ่มโอกาสหลบหนีจึงหว่านล้อม ให้ไมเคิลบอกที่อยู่ของฟานโซนี่ให้พีโบนัชชีรู้ ไมเคิลสร้างอุปกรณ์ที่จะช่วยบอกได้ว่าการแหกคุกครั้งนี้ ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ และเวสต์มอร์แลนด์ตัดสินใจเข้าร่วมขบวนการด้วย